สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับเราจะพูดถึงสิ่งที่เราค่อนข้างจะสับสนกันนะครับในวิชาเลขาคณิตนะครับนั่นก็คือเรื่อง line segment นะครับหรือส่วนของเส้นตรงนะครับแล้วก็ line นะครับก็คือเส้นตรงนะครับแล้วก็คำว่า ray นะครับก็คือรังสีนั่นเองนะครับทีนี้ก็มาดูนะครับอะไรคือ line segment หรืออะไรคือส่วนของเส้นตรงนะครับส่วนของเส้นตรงนะครับทุกคนก็น่าจะรู้จักแล้วก็คือมันจะเป็นอะไรก็ตามนะครับที่มันมีจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดสิ้นสุดนะครับก็คือเป็นส่วนของเส้นตรงนั่นเองนะครับก็คือมีจุดเริ่มต้น แล้วก็มีจุดสิ้นสุดนะครับก็คือเวลาเราแทนจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดเราก็จะแทนด้วยจุดทึบนะครับแล้วก็ระหว่างนั้นก็จะเป็นเส้นตรงนะครับนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงเรียกมันว่าส่วนของเส้นตรง ก็คือจะมีจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดสิ้นสุดนะครับ ทีนี้ถัดมานะครับก็จะมาดูความหมายของคำว่าเส้นตรงนะครับเส้นตรงก็คือเป็นสิ่งที่ ในทางเลขาคณิตก็คือเป็น เส้นตรงนะครับทุกคนก็น่าจะรู้จักก็คือเป็นเส้นใช่ไหมครับแต่ทีนี้เส้นตรงของเราก็คือว่ามันเป็นเส้นที่ไม่รู้จบนะครับก็คือ ไปเรื่อยๆไปได้เรื่อยๆยาวไปจนถึงไหนก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นไอเดียนะครับสัญลักษณ์ในการแทนเส้นตรงก็คือเราจะเขียนเป็นเส้นนะครับเสร็จแล้วที่ปลายทั้งสองข้างเราจะใส่หัวลูกศรนะครับเพื่อเน้นว่ามันสามารถ เดินทางไปได้อีกเรื่อยๆนะครับการใส่หัวลูกศรก็คือหมายความว่ามันพุ่งไปได้อีกนะครับในทิศนั้นๆนะครับก็คือจะมีหัวลูกศร2หัวนะครับทั้งบนแล้วก็ข้างล่างนะครับ เสร็จแล้วถัดมานะครับมาดูรังสีนะครับหรือ ray นะครับ ray ก็คือเป็นเส้นตรงเหมือนกันนะครับแต่จะต้องมีจุดเริ่มต้นที่แน่นอนนะครับเราก็จะแทนจุดเริ่มต้นด้วยจุดทึบนะครับเสร็จแล้วก็เป็นเส้นตรงนะครับ ยาวไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ก็จะเป็นส่วนของเส้นตรงใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็จะมีอีกปลายด้านหนึ่งก็จะมีหัวลูกศรนะครับส่วนที่เป็นจุดทึบคือจุดเริ่มต้นนะครับเสร็จแล้วก็วิ่งไปไม่รู้จบนะครับเพราะนั้นสังเกตดูนะครับข้อแตกต่างระหว่าง ส่วนของเส้นตรงเส้นตรงแล้วก็รังสีนะครับส่วนของเส้นตรง จะเป็นจุดทึบ2จุดนะครับเส้นตรงจะมีลูกศร2ลูกศรส่วนรังสีจะมีลูกศรแค่อันเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูแบบทดสอบนะครับแบบทดสอบนี้เขามีรูปมาให้เรานะครับเสร็จแล้วเขาก็ถามเราว่าไอ้รูปตัวนี้เป็น ส่วนของเส้นตรงรังสีหรือลายนะครับปรากฏว่าข้อนี้ก็คือเป็นเส้นตรงใช่ไหมครับเพราะมีลูกศร2อัน ถัดมาเหมือนกันนะครับอันนี้มีลูกศรที่หัวกระท้ายนะครับเป็นเส้นตรงแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะตอบคำตอบเป็นลายนะครับแล้วก็เช็คนะครับตรวจคำตอบนะรูปยิ้มแสดงว่าถูก เสร็จแล้วรูปนี้มีจุดทึบ1จุดใช่ไหมครับที่ปลาย1ข้างแล้วก็ลูกศรอีก1ข้างเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นรังสีนะครับหรือภาษาอังกฤษที่เขาเรียกว่า ray นะครับเพราะฉะนั้นรูปตัวนี้นะครับก็เป็นรูปรังสีนะครับหรือ ray นะครับ ลองเช็คคำตอบดูนะครับ รูปขนยิ้มแสดงว่าเราทำถูกนะครับ เสร็จแล้วรูปสุดท้ายนะครับ เป็นส่วนของเส้นตรงใช่ไหมครับ เพราะไม่มีลูกศรนะครับ ที่หัวกระท้ายเป็นจุดทึบนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น line segment นะครับคำตอบเช็คคำตอบดูก็น่าจะถูกต้องนะครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะทำให้เราเข้าใจนะครับ ความหมายของส่วนของเส้นตรง เส้นตรง และกำลังสีนะครับมากขึ้น นะครับลองดูอีกสักข้อหนึ่งนะครับ ตัวอย่างสุดท้ายแล้ว อันนี้ก็คือ line segment เหมือนกันนะครับ